ร้อน
ร้อน
ร้อนร้อนของน้องเน่นี่ของน้องเน่ของน้องเน่ยังบ่สุกนะคือจ้าป้าป้านานาก่อนจ้าก่อนค่ะจ้าค่ะจ้าก่อน
มันร้อน ของน้องเน่
นั่นหนูคือขี้โกงแท้เดี๋ยวนี้
มาพี่น้อง แพรวาซักผ้าเพิ่งแล้ว จัดหมูกระทะใหญ่ๆสุดแซ่บๆ เพิ่นว่าสิไปใช้สิทธิ์คนละครึ่ง พันบ่ได้ไปเติมเงิน หรือจั่งใดเกาะที่เจ้าว่า
เออ เฮาบ่ได้เติมเงินวันนี้เขาเจ้าบอกให้เติมเงินอันเขานั่นก่อนเงินในบัญชีก็บ่มี
เอา ต้องเติมเงินเข้าในแอปเป๋าตังก่อนบ่
เออ
อ๋อ
จั่งที่คนละครึ่งได้นะ
ครับ เอาบ่เป็นหยัง
มื้อรุ่น
คิดอยากเนาะ
มื้อรุ่นเนาะพ่อเนาะ
มื้อรุ่น
แกะ
เพราะว่า
มือใหม่
ตาหน่อยกับแพรวานี่ มักในรสชาติของหมูกระทะมึงติล่ะ มันๆพี่น้อง อันนี้สามชั้นตาหน่อยมักเนื้อบัดนี้
ไปนำกันเลย
สามชั้นก็กินได้ น้ำจิ้ม ผัก
ย่างให้เน่ๆพอ
ย่างให้นี่ก่อนฟ้าฮ้อง
โอ้ฟ้า
สิทันบ่ มาแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินหมูกระทะ
เอาถือไว้เดี๋ยวแม่ทำให้ ขอน้ำจิ้มมานี่เนี่ยนะ
สวัสดีจ้าอ้าวเลยค่ะ แม่ว่าสิแบ่งให้อยู่แม่เห็นลูกอยู่เล่นอยู่ทางนั้นอยู่แม่ก็เลย เอาตักไปหลายๆเลย
นี่ ผสมกันกับน้ำจิ้มนี่
สิย่างให้เน่ๆก่อนซั่นเดะ อย่าเพิ่งตกเด้อ
เอา ตกมาโลด
ผ้าบ่ทันได้แห้ง ซักผ้าแต่ตี 5พี่น้องจนบัดนี้
แค่ว่าซักผ้าตั้งแต่ตี 5คือจั่งบ่ยากก็ยากเด้เรือนข้อย เรื่องอะไรคะ จ๋า ผสมกันแซ่บบ่แม่
บ่ เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ลูกก่อนแม่จั่งสิกิน ลูกยังไม่กินแม่กินไม่ได้ กินได้คือเก่าแล้วแต่ว่าเราอยากให้ลูกอิ่มก่อน
แม่
จ้าเดี๋ยวแม่ย่างให้ลูก
เดี๋ยวแม่ย่างให้ใจเย็น
ของน้องเน่ละของน้องเน่
เปิดไฟแล้วบ่
เปิดแล้วจ้า
เปิดสุดแล้วบ่
นอน
เออนอนเอานอนเอเอนอนเอเอนะ
มื้อนั้นกระทะนี่แหละ
นอน
โอ้
ดาดตะหน่อย เอาเนื้อหรือเอาหยัง
อืม
เอ้ยมันสะใจใช่ปะ มาเด้อพี่น้อง เด็กน้อยบ่อยู่ ย่าก็ บ่ออกมาฝนตก ฝนลง แต่ว่านี่คนบ้านทงบ่ย้านหยังเด้ ย้านอย่างเดียวย้านบ่มีกิน จัดเต็ม เอา ผู้ใดมักกินผัก
อิหยัง
สร้าง อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อแม่สิสุกแล้ว ฮะ เอาที่นั่งนี่บ่ ไปนั่งพุ่นดีกว่า มันยื้อบ่ถึง เอาไฟคือคอยเถอะ
มันเบิดแล้วเด้ล่ะ
คือ จักหน่อยกินบ่ทันพี่
มันเฮาเปิดพัดลมนำไง
เปิดพัดลมหลายตัวบ่ เอา
ใจร้อนก่อนไฟเถอะดิ
ฮะ สุกแล้วล่ะพอเพิ่มก็กินโลดพี่น้อง ข่อย
หิวติ ลูกคือไปเฮ็ดจั่งซั้น
มันเอาตะเกียบ อันใดของลูก อันใดของแม่ แซ่บเนาะ
ลูก ลูกจ๋า
ลูกข่อยกินข้าวผัดเลยเด้อพี่น้อง
ลูก พ่อเอิ้นมาแม่
เดี๋ยวเหลือไว้ กินบ่ทันหมดดอก เดี๋ยวตอน แลงกินอีก
ปูอัดแซ่บเว้ย ปูอัดแซ่บเป็นตาเอามาให้ลูกหลายๆ
หนูมามา
หนู แม่ย่างให้แล้วนี่แม่ต้มให้แล้วลูกอะลูกจ๋าลูก มานี่นี่มาเร็ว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  เร็วลูกจ๋าเร็ว จ้า
กิน
อ่ะลูกกิน กินอ้าม
ขึ้นมานั่งนี่ดีเร็ว
ม
จ๋า
กินลูก
แม่
จ้า
นี่ยืดห่างก็ได้บ่พี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่น
แม่ แม่นุ่ง
สูงขึ้นไหม
น้องแม่น้องแม่
น้องเน่น้องเน่น้องเน่เปิดลูกน้องเน่เปิด
แม่
ให้ดีๆลูก
โอเคเลย เอาหมูให้เพิ่นหน่อยบ่แม่
บ่กินอันนี้
นี่ อืม
พ่อจ๋าเอาจานให้แม่อีกจักใบเลยนะแม่สิ สีกหมูให้ลูก
จ๋า
อืมอืม โอ้ย I love you
เผ็ดบ่วะนี่
I love you เหรอ
หมูร้านเนี่ยมันเผ็ด
ฮะ
หมูร้านเนี่ยมันใส่พริกไทยมันเผ็ด
เดี๋ยว
หมูร้านที่ เฮาซื้อมันจั่งบ่เผ็ดเนเน่กินได้ นี่ใส่พริกไทยถ้าเบิ่งมันสิกินได้บ่ข้อยสิลองสีกให้เบิ่ง
อืมมีพริกไทย อืมฮ้อน มัน
แซ่บๆ บรรยากาศกับฝนสิมาแล้ว
โอเค
ลูกจ๋าลูกจ๋า
นี่มากินเนี่ย
ลูกจ๋าขึ้นนั่งจ้ะขึ้นนั่งขึ้นนั่ง ขึ้นนั่ง นะนี่แม่เอาหมูให้ ขึ้นนั่งนั่งนี่นั่งนี่ ขึ้นมาลูก
สัตว์อย่างเดียวเลยจ้ะ
ไม่ซ้อน
จ้อนนี่ไงใช่
ไม่ซ้อน
หมูตอนไงครับ
เอาลูก กินค่ะ กินอ้ำค่ะ แซ่บค่ะ
อืมตักกินเอง
แซ่บปะ อร่อยไหม อร่อยไหมบอกป้านานาสิอร่อยไหม
ตักกินเอง
แม่นั่ง
นั่งใช้นั่งพี่บ่
มานั่งพี่มานั่งพี่
ไป โอ้
นั่งพี่
นั่งพี่
นั่งใช้
นั่งพี่
นั่ง
นั่งพี่
พี่
เอา ตักกินเองมาเนี่ย โอ้ โอ้ ตักกินเอง เออผู้ดี นี่แหละ เราใช้มือนะ ถ้าไปโรงเรียนคุณครูจะให้กิน ช้อน
เลี้ยหานิ้วโรดเด้อ
เหมือนเห็นว่าหยิบแล้วมาใส่ช้อน สุดยอดบ่พี่น้อง ตอนแดงแดงสั่นละเล็กหน่อย
เจ็บใจ ยำยำ
Yummy very good so good ห่อเจี๊ยะห่อเจี๊ยะ
No
น้องอยู่ไส
No
หืม
อ่ะ อ่ะอ่ะน
เดี๋ยว
ยำยำ
น้ำยังเด่น
ผัวข่อยยำบ่ขาด
ไปอีกแม่เขา
ข่อยบ่
โอ้
ข่อยพอแล้ว
จะบอกให้ชี้เขาก็เถอะกะ ชี้กะกะเช็ดบอกเอา
กิน หนูจะเอาอะไร
ยำ
ยัมมี่
กินหมดแล้วเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่กิน เฮ็ดดีๆ บ่ายสองแล้วเด้อนะ บ่ายสามแล้ว หมูบ่สุกก็ ต่อยเข้าปากเว้ย ข่อยพอแล้วเด้อบ่ต้องมาย่างให้ข่อยเด้อ
พ่อพ่อแล้วคือกัน
กินได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องแค่กะตะหน่อย เอามันๆไปย่างไกลๆลูกก่อน มันแตกใส่ลูก คนเฮาก็กินได้แค่อิ่ม100กว่าบาทนี่ก็อิ่มแล้ว โอ้โลโลโลลูกข่อย ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว
หนูเห็นมันตกใจเจ้า ลูกตกใจเจ้า
ลูกตกใจข่อยยังไง
<laughs> ออกมาพีแล้วเนี่ย
ออกไปก่อน ออกไปก่อนโอ้ยไม่จะตายเบิด
โอ้โห
โทษใส่หูข่อยพี่น้อง
ถึงใสถึงใสถึงใสล่ะ
แขน
แม่นะ
แม่
เดี๋ยวตาย อีหลานนั่งนี่
แม่ตาย
นั่งนี่เอา
นี่ให้ลูกนั่งหัน
นั่งนั่งนี่นั่งนี่
บ่นั่งแล้วที่นี่ ยาน
ยัมมี่ไม่ต้องกิน ต้องกลัว
ขีบมันออกลูก
นะ ช่วยอะไรล่ะ
ช่วย
ไปไล่ไปไล่
ช่วยช่วย โอ้ยฝนกระได ไป
ไปไล่ ไล่กาย
พี่น้อง นี่ ถือกันนั่นฟงใส่บ่เอาเลย ถือ
ใคร ไปไหน เดี๋ยวพ่อกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนเดี๋ยวพาไป จะไปไหน ลูกง่วงนอนหรือเปล่าวะ
ลูกง่วงนอนเดี๋ยวแม่จะเอานอนอีกอยู่
โอ้ย
ไปพี่น้องเพชรจะไปแล้วเด้อเพชรจะไปเอาเพิ่นนอน
กินมาหลับเดี๋ยวขออุ้มเลย
บ่เป็นหยัง
กินน้ำไหม
ไม่ใช่แล้วมีลูกอ่ะ
ไป
น้ำกินน้ำกิน
สวัสดีครับ